อืม
มันก็จะมีจุดดีจุดเด่นของแต่ละ service
ครับ นั่นเป็นอีเวนต์ของเราซะมากกว่าไม่ได้เป็น
ใช่
intensive service อย่างที่เราเรียกขึ้นมาสัมภาษณ์อ๋อโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่ดังนั้นกลุ่มคนนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่แบบต้องเข้าใจนะว่าคุณจะเจอกลุ่มคนมากก็จริง แต่กลุ่มคนที่มาคุณก็ไม่ได้รู้ว่าใครจะ
อืม
sign up มางานปาร์ตี้
อืม
ดังนั้นคุณก็ไม่รู้คุณอาจจะมีคนอายุ20อายุ 40 50 60 แล้วไม่มีการสกรีนเขาก่อน
ก็ได้แต่แบบไม่ลงลึกอืม อืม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 
ดังนั้นเนี่ยพอไม่สกรีนก่อนคุณก็ต้องมา ถ้าคุณชอบใครคุณก็อาจจะต้องมานั่งถามว่า พื้นฐานที่บ้านเป็นยังไง
อ่าอ่า
การศึกษาคุณเป็นยังไงล่ะไลฟ์สไตล์คุณเป็นยังไงล่ะ
หรือจะมาใช้บริการของเราก็อีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่งเราสกรีนหมดแล้วแต่เรามีนะหลังงานปาร์ตี้นี่ตามมาสมัครใช้
อ่า ครับ อ่าโอเค
เพราะว่ามันตรงประเด็นมากกว่า
I see นะฮะก็ลงลึกเจาะตรงนั้นไปนะครับ เมื่อสักครู่ผมได้พูดไปว่า 80%เนี่ยคือ success rate นะครับ คือคนที่มาใช้บริการเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะตกลงปลงใจพบรักกันเนี่ย
ค่ะ
80%
ค่ะ
อีก 20%นี่คืออะไรฮะ
20%เนี่ย
เป็นกลุ่มไหนฮะ
ต้องขอบอกกันว่าการมาออกเดทไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จนะคะ
อืม
การออกเดทเนี่ยมันก็อยู่ที่ด้วย บุคลิกหน้าตาการแต่งกายมารยาทสังคมบีเคยเห็นนะคนที่สวยๆมากๆออกเดทไม่สำเร็จก็มีนะ
อืมอืม อืม อืมเพราะ
มารยาทสังคม
อืม
การพูดจาทำตัวไม่น่ารักไม่ใช่ทุกคนที่เขาจะยอมว่าคุณสวยแล้วเขายอมคุณทุกอย่าง
อืม อืม
ไม่ใช่ทุกคน
อืม
ดังนั้นเนี่ยสิ่ง 20% ที่บีมีอยู่เนี่ยมันก็มีคนที่อาจจะเป็นแบบ มันก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเกี่ยวกับการแต่งกายมารยาทสังคมหน้าตาก็ยังมีส่วน
อืม อืม อืม
กับวัย
อืม
คือถ้าวัยสูงมากๆเนี่ย มันก็ต้องมาดูเพราะว่าวัยสูงมากๆเรามีลูกค้าอายุ 70-60 นะคะเป็นวัยที่จับคู่ยาก
อืม
ต้องบอกต้องเป็นวัยที่จับคู่ยาก
ถึงเขาจะดูแลตัวเองดีแข็งแรง ก็ตาม
กลุ่มที่เข้ามาใช้ service นี้จะเป็นกลุ่มเล็ก
<laughs> นะฮะ อืม
แล้วก็ใช้เวลานานในการจับคู่ด้วยเพราะเป็นกลุ่มเล็กแล้วเนี่ยอย่างกลุ่มสาวๆอย่างเราหนุ่มๆเนี่ยอายุประมาณ27ถึง35เนี่ย
อืม อืม
บางคนเจอเดทวันหนึ่งนะคะ 3-4 คนได้เลยนะ
อ่า
ถ้าว่าง
อ่าฮะ
แต่ปกติก็จะเจอกันแบบอาทิตย์หนึ่งคนหนึ่ง2 อาทิตย์คนหนึ่งแต่ถ้าเป็นวัยที่สูงวัยหรือเป็นกลุ่มที่แบบเป็นคนมีชื่อเสียงในสังคมกลุ่มนี้จะใช้เวลาในการหาคู่นานหน่อย
อ่าฮะ ครับ นานหน่อยหนึ่งนะครับ
ใช่
การให้บริการนี่ยังไงฮะ thai thai ต่างชาติ thai thai ต่างชาติหรือว่าต่างชาติต่างชาติครับ
แล้วแต่สเปคของคนแต่เรามีลูกค้าตั้งแต่ตะวันตกไทยเอเชียน
ครับ อืม อืม
มีหมดมีกระทั่งอย่างที่บอกบินมาจากต่างประเทศมาใช้
อืม
service เรา
คือเขาหาคู่ไทยเหรอฮะหรือไงครับ
เขา อยากได้เป็นแฟนคนไทย
อ๋อ
คือบางคนก็มีธุรกิจในประเทศไทยบางคนก็มีแบบสาขาฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
บางคนมาเคยมาทำงานในประเทศไทยบางคนที่แบบเคยมาประเทศไทยแล้วอยากเคยมาติดต่อแล้วเห็นคนไทยแล้วแบบเอ้ยชอบคนไทยจังเลย
อืมแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน
ไม่รู้จะหาคนที่อยู่ใน background ที่ดีเหมือนเขา
อืม
แล้วพูดภาษาอังกฤษค่อนข้างดีเพราะว่าเวลามันเป็นเกี่ยวกับคู่อะ
อืม อืมอืม
ถ้าสื่อสารไม่ได้ มันก็ลำบากนะ เพราะว่าเริ่มแรกมันก็ต้องมาจากการสื่อสารน่ะคือสวยก็จริงมานั่งมองแล้วพูดไม่ได้แล้วคุณจะสื่อสารอะไรกันน่ะ
ครับ อืม อืม
ดังนั้นเขาต้องการคนที่พูดภาษาอังกฤษได้
ครับแต่เน้น heterosexual คือชายหญิงหญิงชายเท่านั้น
เฮ้ยเรามีลูกค้าที่เป็นเกย์
อืม
เป็นเกย์เป็นทอม ladyboy
อืมอืม
เรามีเป็นดี้เรามีด้วย
อืม อ้าวแต่ไม่ให้บริการไม่ใช่เหรอ
มีค่ะเราให้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะเราให้แต่ว่าก็ยังเป็นชนกลุ่มน้อย เป็นคนกลุ่มน้อย
เพราะเห็นตอนต้นรายการบอกว่าถ้าเกิดชายจะมาหาเพื่อนชายอย่างเงี้ยไม่
อ๋อไม่ชายที่แต่งงานแล้วแล้วจะมาเพื่อนชาย
อ๋ออ๋อถ้าเกิดผิดจรรยาบรรณอย่างนั้นไม่ได้
คือเขาแต่งงานแล้ว
โอเค
เขาแต่งงานแล้วแต่เขาอยากคือบางทีเขาจะแต่งงานเพื่อ cover ไง
อ๋อโอเค
แล้วมารู้สึกว่าอยากหาเพื่อนชายแต่เขาสถานะเขาแต่งงานกับผู้หญิง
อ๋อ เราไม่อยากไปทำให้ครอบครัวเขา
คือมันกระไรไหมคะแต่งงานกับผู้หญิง
อ่าจริงครับจริงจริง
แต่งงานกับผู้หญิงนะคะแต่งงานอยู่สถานะยังแต่งงาน
ฮะ
แต่บอกว่าอยากมาหาเพื่อนชาย
แต่ให้บริการสำหรับคนที่ประกาศชัดเลยว่าเขาเป็นทอมเป็น
ใช่ใช่คือคุณอย่าไปแต่งงานหรือว่ามาหาผู้หญิงเพื่อแต่งงานเพื่อ
ดี้เป็นเกย์อันนี้ไม่เป็นไร อืม
cover คุณ อย่างเงี้ยเราไม่รับ
ครับ อืม
คือถ้าคุณจะเป็นเกย์คุณบอกเลยว่าคุณมาหาคู่เกย์เรามีลูกค้านะคะเกย์มาหาเกย์คุณบอกมาเลย
อ๋อ
เรามี service ทอมมาหาดี้
ครับ อ่า
ladyboy หา ladyboy คุณบอกมา แต่อย่ามา แต่งงานแล้วแล้วอยากหาเพิ่งรู้รสนิยมคุณเป็นอย่างนี้ แล้วคุณจะมาหาเพื่อแบบ อย่างเงี้ยเราขออนุญาต
ครับปีนี้เทรนด์จะเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่า5ปีที่ผ่านมากับ5ปีกับวันนี้มันก็ไม่เหมือนกันนะครับไลฟ์สไตล์คนเมืองมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆธุรกิจนี้ยังมีแนวโน้มโตอีกไหมครับ
เท่าที่ ทุกวันนะคะยอดเซลล์เราสูงขึ้นทุกเดือน
อือฮึ ครับ
เราค่อนข้างมั่นใจ เพราะว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วสื่อเรายังไม่เป็นที่ยอมรับกับสื่อด้วยซ้ำคือเราจะออกสื่อหรือว่าเราจะซื้อสื่อด้วยซ้ำก็ยังไม่ได้
อืม อืมอืม
ปัจจุบันนี้เปลี่ยนไป
อืม
เราออกสื่อมากขึ้นคนรู้จักเรามากขึ้นคนเริ่มพูดปากต่อปากมากขึ้น
อือฮึ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรามั่นใจว่าจากยอดเซลล์ที่เราเห็นนะคะมันน่าจะบูมกว่านี้
อือฮึ ครับคิดว่าอะไรเป็น คุณสมบัติอย่างเดียวเลยครับที่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับในธุรกิจประเภทนี้คนที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้ก็ตามเนี่ยเขาต้องมีอะไรเป็นคุณสมบัติ
เราว่าต้องมีความ
ที่สำคัญที่สุดเลย
จริงใจ
อืม
ความจริงใจให้ลูกค้า
ครับ
ความรักในงาน
อือฮึ
งานแบบนี้เป็นงานที่เกี่ยวกับอารมณ์ ไม่ใช่เหตุผลเท่าไหร่นะคะเกี่ยวน้อยมาก
อือฮึ อืม
ดังนั้น service คุณจะต้องดีมากๆคุณจะต้องคุยได้กับคนทุกระดับ
ครับ
ตั้งแต่มหาเศรษฐีที่บอก
อืม อืม
คุณต้องพูดได้หลายภาษา
อืม
ลูกพนักงานเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยนะคะ
อืมอืม
คุณจะต้องมีสามัญสำนึกที่ดี คุณต้องมีความรักความจริงใจกับเขา ไม่ใช่คุณอยากจะได้เงินเขา
อืม
เราไม่ได้อยากจะได้เงินลูกค้า
อืม
ถ้าเราเห็นว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเป็นสิ่งที่ไม่ make sense ในการหาคู่ในระยะยาวของเขา เราไม่ได้อยากให้เขาสมัครเราอยู่เรื่อยๆ
อืม
ผิดหวังเรื่อยๆ
อืม
จ่ายเงินเรื่อยๆ เราไม่อยากได้
อืมอืมอืม
เราอยากให้เขาสมหวัง
อืม
เร็วที่สุดเจอคู่ที่มัน make sense และอยู่กับเขาใน long run ได้ดีที่สุด
อืม
ดีกว่าให้เขาจ่ายเงินเราเรื่อยๆ แต่ให้เขาสมหวังแล้วไปพูดปากต่อปากดีกว่า
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราทำ
ครับผมเอาละครับขอให้ประสบความสำเร็จต่อไปครับให้คนรักกันมากขึ้นครับวันนี้คุณกุลชุลีทรัพย์สินอุดมครับผู้ก่อตั้ง bangkokmatching.com Bangkok Matching นะครับแล้วก็ Thai Millionaire Matching ซึ่งเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับไปทำความรู้จักกันได้ทาง bangkokmatching.com และ thaimillionairematching.com นะครับแต่เขาไม่ได้เป็น online service นะครับต้องไปพบปะตัวตนกันนะครับในการที่จะใช้บริการใครสนใจก็ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับและขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับความรักครับวันนี้ขอบพระคุณคุณกุลชุลีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับหมดเวลาของรายการทิศทางธุรกิจแล้วนะครับทาง CSR TV วันพรุ่งนี้กลับมาติดตามธุรกิจ SME ดาวรุ่งครับพรุ่งนี้จะเป็นแพทย์แผงทางเลือกนะครับและวันศุกร์กลับมาดูกันเรื่องของหนังฮอลลีวูดที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยในปีนี้วันนี้ผมวารินทร์สัจเดวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ